Black Eyed Peas.
Go peas, yeah.
She's brave.
มาดูสวนผักข้างบ้านของเราค่ะ มาเบิ่งว่าเขาปลูกอีหยังเนี่ย พื้นที่น้อยๆก็ปลูกใส่กระถางนะคะ มี ต้นถั่วนะคะ ถั่วอหย่างสักอย่างเลยอะ เขาซื้อมา คือแบบถั่วปีนี่แหละ <laughs> แล้วก็มีแตงกวาด้วยนะคะ เพิ่งจะ ออกดอกนะ กำลังมีลูกเล็กๆนะคะ กำลังทยอยออก ปลูกตะไคร้ด้วย ปลูกจากเมล็ดนะคะ นี่ก็พริกนะคะ มีซาลารี่นะ ผักขึ้นช่ายนะคะ ที่สลัดครั้งที่สองแล้วนะคะ แล้วก็กวางตุ้ง ไม่ใช่กวางตุ้ง ผักเอียงนะ โชยนะแหมก็เอิ้นว่าผักเอียง จับมาได้ อันนี้ วันนี้อืมผักอย่างไรที่เป็นหัวหัวคือคือเคอร์บี้ที่เอามาใส่แทนอ่าตำหมักหุ่งนะ นี่ผัก ผักกาดห่อนะคะแม่นบ่ แม่นเขาเอิ้นว่าผักกะหล่ำไหมผักกาดขาวอ่ะเออ นี่ มีต้นอันนี้ด้วย ลูกกำลังใหญ่เลย เขาเรียกว่าอ่า เคอร์เจตนะคะ อ่าภาษาไทยเอิ้นว่าลูกผักอย่างว่าบ่รู้คือกันเนี่ยเป็นแบบเนี้ยค่ะเดี๋ยวก็จักหน่อยก็เก็บกินได้แล้วนะคะ มีมะเขือด้วย มะเขือเปราะนี่ก็มะเขือใหญ่ๆมีพริกด้วยนะคะกำลังเป็นลูกเลย มีจากหน่วยหนึ่งสองสามดกอยู่นะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าเห็นปะมันเป็นเขียวๆเนี่ย มีต้นมะกรูดด้วยนะ มะกรูดซื้อมาต้นละหนึ่งร้อยบาทนะเนี่ย <laughs> มี ผักอะไรนะหน่อไม้ฝรั่งด้วยนะคะ มะเขือเทศ กำลังจะเก็บได้แล้วค่ะนี่เคยเก็บก็มีเยอะอยู่นะคะกำลังเป็นลูกเลยลูกกำลังใหญ่มาก มันเป็นเหตุงานซื่อๆเลยปลูกผักความ ต้นสตรอเบอรี่ก็มี อันนี้มันเกิดขึ้นธรรมชาตินะคะเขาก็เลยเอามาใส่กระถาง เอามาใส่กระถาง อันนี้ต้นอืม มันฝรั่งของลูกนะคะโรงเรียนเขาเอามาให้ปลูกเปิดโรงเรียนเปิดเทอมแล้วก็จะเอาไปประกวดกันว่าใครจะได้ลูกเยอะนะคะอันนี้ปลูกไว้น้องจัดปลูกนะคะ นี่ก็มะเขือ เปราะธรรมดานะเห็นมาบอกพี่เข้า ต้นน้อยๆก็มีลูกนะคะ บอกพริกหยังวะแต่เผ็ดเด้ เขาเคยกินเขาเลยพอจากเมล็ดนะคะ นี่กำลังเป็นลูกเลย มีโหระพาบ้านเราด้วยนะนี่ ปลูกได้อยู่ช่วงนี้หน้าร้อนนะคะ นี่คือสวน สวน สวนผักห้าวยอมยอม ผักหอมผักมีปลูกไว้ทากินค่ะนี่สตรอเบอรี่ธรรมชาตินะคะอันนี้เอามาไว้ทาตัดอืม อันนั้นหมากอันนี้ไหม อ่าอย่าง tomato มะเขือเทศอืม นี่ เดี๋ยวเราจะตัดมะเขือเทศกันนะคะ เอาต้นไม้แดงๆค่อยๆยอมกินของมันหน่อยเนาะ นี่ เดี๋ยวสิเก็บไปขายอยู่ <laughs> เก็บแต่ลูกแดงๆมันนะ นี่ ได้มาแล้ว นี่ ข้างนอกก็มีนะคะ นู้นสวนผักเฮาอยู่ของคุณก็มีแต่ว่าเฮาโละนานนึงแล้ว ปลูกบักอือเดี๋ยวเฮาไปดูว่าเฮาปลูกบักหยังเนี่ย นี่มีบักโคลาบีคือกันนะคะใส่แท่นบักฮวงยังไม่เป็นแบบนี้เป็นแบบเนี้ย ฝานเปลือกออกแล้วกัน หั่นหั่นคือสาวๆคือจะใส่บักฮวงอ่ะคือฝานบักฮวงไหมแล้วก็เอาไว้ตำแซ่บดีนะคะ นี่นี่แบบแตงโมด้วยนะเพิ่งปลูก นี่ แล้วก็ปลูกบักอึด้วยนะคะฟักทองเด้อ ต้นใหญ่อยู่กำลังเป็นดอกถ้าได้เห็นหมากมันอยู่เห็นแต่ดอก ต้นใหญ่อยู่นะเห็นไหม ก็ต้นใหญ่อยู่ปลูกสี่ต้น อันนี้เป็นสควอตนะคะนี่คือหมากมันเต่ามันบ่ใหญ่เนี่ยมันอยู่ในโฮม เนี่ยสองต้น นี่ ซื้อมาต้นละหนึ่งเหรียญนะคะ นี่พวกนี้เขาโละแล้วนะผัก ผักกวางตุ้งนี่แคลนะคะอันนี้ลงปลูกไม้ผักกะหล่ำกับบักข้าวโพดหวานเพิ่งปลูกนะคะ เบอร์นี้มันถือมันถือแม่งกินเขาสีใหญ่นี้อยู่ เขาบ่ได้คุ้มกินสิเบิดอ่ะ นี่กะหล่ำต้นสุดท้ายเป็นดอกแล้วนะคะ นี่นี่บักข้าวโพดแปดต้นสิได้กินมาเอา <laughs> ก็ได้หดน้ำมันนะคะบ่ค่อยมีเวลาบื้ออื่นจังหดเดี๋ยวฝนก็ตก นี่ ทำ นี่ก็ผักคือกันสาระเนี่ยปลูกเลิศมองได้ก็งามเหมือนกันนะคะขิงขิงมีขิงด้วยขิงนะคะ แล้วก็ผัก สปินิชนะคะแล้วก็ต้นมะเขือพวงของเรากำลังออกดอกต้นน้อยๆนี่ เนี่ยค่ะ อยู่ใส่ปลูกไปอยู่ใส่กระปลูกอันนั้นได้กินเบิร์ด นี่สวนผัก บะเขือเทศสูงกว่าเฮ้าอยู่เด้สูงจนเป็นหมากเบิร์ดนะ งามๆเป็นมวยเบิร์ดเด้อเด้อดกอีหลี สิได้กินย้อนอยู่ดอก นี่เฮามักกินนะคะเฮาก็ปลูกมักอันไหนก็ปลูกอันนั้นล่ะมักกินเอียงก็ปลูกอันนั้นอันแนวบ่มักก็บ่ปลูกนะคะ <laughs> แม่มากินบักแตงกวากับปลูกบักแตงกวามันขึ้นดีดีเบิ่งพอพอสิบก็ได้เกิดทุนได้เนาะได้สิบต้นพอดีนี่ สวยสวย บ่มีต้นบักฮวงนะคะ บ่มีต้นบักฮวงเขาก็เลยปลูกหมากอันนี้เอาแทนบักฮวงเห็นไหมมันกำลังเป็นหัวยังไง โคลาบี้นะคะนี่ ปลูกจากเมล็ดนะเนี่ย เพาะพันธุ์เองนะคะเพาะเอง งามงาม